ทวิตเตอร์ไฟลุกแขกคำผกาซัดเดือดจอห์นวิญญูโต้กันนัวใครกันเป็นคนไม่ปกติ ทวิตเตอร์ไฟลุกแขกคำผกาซัดเดือดจอห์นวิญญูโต้กันนัวใครกันเป็นคนไม่ปกติ ทำเอาชาวเน็ตต่างตกใจไปตามตามกันเมื่อทวิตเตอร์ลุกเป็นไฟเนื่องจากแขกคำผกาหรือลัคนาปันวิชัย นักเขียนและพิธีกรชื่อดังได้โพสต์ข้อความและแท็กหาจอห์น วิญญูวงศ์สุรวัฒน์พิธีกรรายการดัง หลังจากที่จอห์นไม่พอใจที่แขกไปทักทายน้องไรอันลูกชายของจอห์นวิญญู เรื่องราวเกิดขึ้นจากที่แขกคำผกาได้ทักทายน้องไรอันที่บ้านของจอห์นซึ่งเธอพูดว่าไรอัน สวัสดีแต่จอห์นกลับเดินมาหาแขกที่บ้านของแขกและบอกว่าวันหลังอย่ามายุ่งกับลูกผมทำให้แขก คำผกาเกิดอาการไม่พอใจและมองว่าสิ่งที่ทำนั้นคือการคุกคามกลัวแล้วฆ่าพรี่สุภาพบุรุษ ทว่าจอห์นวิญญูก็ได้มาโต้กลับเรื่องนี้อย่างดุเดือดว่าการที่แขกมาด่าตนด่าพี่สาวของตน ด่าคุณพ่อของตนซึ่งคุณพ่อของจอห์นก็คือพ่อของอาจารย์วาสนาคนที่แขกกำลังคบหาอยู่ด่าครอบครัวจอห์น สร้างปัญหาให้ครอบครัวและบริษัทของจอห์นยังมีหน้ามายุ่งกับลูกของตนซ้ำๆและจอห์นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเป็นแขกนั่นแหละที่คุกคามครอบครัวและลูกๆของจอห์น ทั้งที่จอห์นก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวแต่แขกก็ยังทำเหมือนเดิม ไม่ให้เกียรติกันแม้แต่นิดเดียวไม่มีมารยาทไม่มีความเกรงใจและยังมาบอกว่าจอห์นคุกคามแขก ต้องทบทวนพฤติกรรมและเลิกทำตัวเป็นเหยื่อคุณนั่นแหละที่คุกคามชาวบ้านไม่หยุดหย่อนคนอื่นเขาไม่ยุ่งกับคุณคุณยังทำตัวแบบนี้ ผมคิดว่าคุณควรพิจารณาตัวเองบ้างนะครับคนที่สนับสนุนคุณก็ควรคิดถึงจุดนี้บ้าง ไม่ใช่สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้นอกจากนี้จอห์นยังบอกอีกว่าผมย้ำอีกครั้ง ผมพูดและขออย่างสุภาพหลายครั้งแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณพยายามทำพฤติกรรมแบบนี้ จากนั้นไม่นานแขกคำผกาก็บอกว่าลูกของจอห์นเดินผ่านตนก็ทักทายเด็กธรรมดาแต่จอห์นก็มาตอบต่อว่าการทักทายลูกหลานคนที่ตัวเองด่าต่อหน้าคนที่ตัวเองด่าตนมองว่าคนทำอะไรแบบนี้ไม่ค่อยปกติ ความคิดไม่น่าปกติตนห่วงลูกกลัวคนไม่ปกติ ก่อนหน้านี้ก็มีการเรียกเด็กๆเข้าบ้านตัวเอง คนเป็นพ่อย่อมกังวลความปลอดภัยในร่างกายและจิตใจของเด็กแขกเองก็ต้องใจร่มๆไม่ใช่มาโวยวายทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำมีแต่คนไม่ปกติที่สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้ อีกทั้งแขกยังบอกอีกว่าเด็กไม่มีส่วนรู้เห็นในความขัดแย้ง ให้จอนหยุดทำตัวเป็นเด็กและจอนก็มาบอกว่าตนมองว่าแขกไม่ปกติตนห่วงความปลอดภัยของเด็กๆคุณนั่นแหละที่ไม่มีมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่เคารพคนอื่นตนพูดจาให้เกียรติและขอร้องแขกแล้ว แต่แขกไม่ให้เกียรติตนเลยอย่ามาทำเรียกคนอื่นชิลดิชมองการกระทำตัวเองบ้าง ขณะเดียวกันพ่อหมอซึ่งเคยจัดรายการเจาะข่าวตื้นคู่กับจอนและอยู่ในฐานะพี่เขยของจอนนั้น ก็บอกเหมือนกันว่าคุณจะด่าพวกตนว่าอย่างไรก็ด่าไปแต่อย่ามายุ่งกับลูกหลานเด็กไม่รู้เรื่องด้วย เราไม่ชอบใครคงไม่ไปวุ่นวายกับลูกเขาเพื่อสร้างความไม่สบายใจระหว่างกัน เว้นแต่ว่าอยากจะสร้างเรื่องซึ่งเรื่องนี้จอนก็เตือนด้วยวาจาแล้วว่าไม่ควรยุ่งกับลูกคนอื่นโดยที่ผู้ปกครองไม่ยินยอม และเคยมีเรื่องก่อนหน้านี้แต่เหมือนคุณจะไม่หยุดและพอเกิดเรื่องเมื่อเช้า คนในครอบครัวก็ตั้งใจจะปล่อยผ่านเพราะเป็นเรื่องในครอบครัว แต่แขกกลับเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในที่สาธารณะอย่างไร้วุฒิภาวะยิ่งทำให้ครอบครัวกังวลหนักมากขึ้นไปอีก ถ้าครั้งหน้าหากผมได้ทราบว่าคุณมีพฤติกรรมคุกคามเด็กโดยที่ผู้ปกครองของเด็กไม่ยินยอม ไม่ว่าลูกผมหรือลูกของวินยูวงศ์สุรวัฒน์เราจะนำหลักฐานและพยานทั้งหมดเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณ ด้านแขกคำผกาก็ไปตอบว่าถ้าจะแจ้งความก็ยินตนจัดดอกไม้ข้างหน้าต่างเด็กเดินผ่านตนก็พูดว่า สวัสดีถ้าแบบนี้คือคุกคามก็ไปแจ้งความได้เลยอีกอย่างคือเด็กเดินมากับพ่อและพี่เลี้ยง ไม่ได้มาคนเดียวเรื่องนี้ทำเอาคนแบ่งเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆและตีกันยับบางคนก็บอกว่าสิ่งที่จอนทำมันแย่มาก แยกแยะผิดถูกไม่ได้ปัญหาผู้ใหญ่ก็ควรอยู่ส่วนผู้ใหญ่ปัญหาเด็กก็ควรอยู่ส่วนเด็ก ผู้ใหญ่มีปัญหาไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นต้องร้ายกับเด็กแล้วแบบนี้เด็กจะงงหรือเปล่า แต่ก่อนไปไหนมาไหนเข้าบ้านของแขกได้แต่วันนี้แค่เดินผ่านกันพ่อก็ด่าแขกแล้ว อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์บางคนก็อยู่ฝ่ายจอนและมองว่าการที่แขกด่าทั้งครอบครัวจอน สรายการของจอนแล้วทำดีแค่กับเด็กๆก็คงไม่มีพ่อแม่คนไหนชอบถ้าพ่อแม่ไม่ไว้ใจในตัวคนคนนั้น แล้วจะปล่อยให้ลูกๆไปคุยกับคนนั้นได้อย่างไร ก็ต้องมองความปลอดภัยลูกๆไว้ก่อน